สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกับครูน้อยหน่านะคะ ในวิชานาฏศิลป์นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ คุณครูจะมาสอนนักเรียน เกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ไทย แต่ก่อนที่เราจะไปทราบว่าการแสดงนาฏศิลป์ไทย มีการแสดงอะไรบ้าง มีรูปแบบการแสดงอย่างไร เราต้องมาทราบถึงที่มาของการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันก่อนนะคะ เด็กๆอยากทราบกันแล้วยังคะ ว่าการแสดงนาฏศิลป์ไทยมีที่มาอย่างไร ถ้าเด็กๆอยากทราบแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง การเลียนแบบธรรมชาติ การแสดงนาฏศิลป์ไทยเกิดจากการเลียนแบบธรรมชาติ โดยการที่มนุษย์เลียนแบบท่าทางของคน สัตว์ ธรรมชาติ หรืออารมณ์ต่างๆ โดยถ่ายทอดออกมาเป็นท่าทาง มีการร่ายรำ เพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูด นั่นเองค่ะ สอง การละเล่นในท้องถิ่น การแสดงนาฏศิลป์ไทยเกิดขึ้นมาจากการละเล่นของชาวบ้านในท้องถิ่น ที่มีการขับร้องเพลง ร่ายรำ กันหลังจากการทำงาน เพื่อความผ่อนคลาย ความเหน็ดเหนื่อย จึงทำให้เกิดการแสดงนาฏศิลป์ขึ้นนั่นเองค่ะ
เถิดนางเอ๋ยทางนี้ทางนี้เอ๋ยลาแม่มามาหรือมาแม่มามาเถิดมนุษย์ชะน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ต่อยละลิดติดตอดน้ำแห้งน้ำยอดละที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะแม่มามาหรือมาแม่มามาเต้นกำยำยากันในนานี้เอ่ยเอ่ยนี่เอ่ยมาเต้นกำยำยากันในนานี้เอ่ย
สา ม การได้รับอารยธรรมของอินเดีย การแสดงนาฏศิลป์ไทยได้รับอารยธรรมมาจากประเทศอินเดีย เพราะในสมัยอดีต ประเทศไทยมีการติดต่อกับประเทศอินเดีย จึงรับวัฒนธรรมต่างๆเข้ามา เช่น ประเพณี ภาษา รวมถึงการแสดงต่างๆ เช่น ระบำ ละคร และโขน นั่นเองค่ะ สี่ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การแสดงนาฏศิลป์ไทยเกิดขึ้นมาจากการบูชาเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และมีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อสำเร็จได้ดั่งที่ขอไว้ ก็จะมีการฟ้อนรำถวาย เช่น เซิ้งบั้งไฟ ซึ่งเป็นการฟ้อนรำเพื่อบูชาพญาแถนให้ฝนตกลงมายังโลกมนุษย์นั่นเองค่ะ เกร็ดความรู้นะคะ พระยาแถนเป็นเทพเจ้าแห่งสายฝน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่มาของการแสดงนาฏศิลป์ไทย เดี๋ยวสัปดาห์หน้า เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ